When he grow up, we have to take him back here. Lisha, you can't do it yet. Only your sister. <laughs> Thank you, sweetie. Huh? Go over there. โอ้ลูกชายข่อยอยาก All right. Lisha. Uh-oh. <laughs> Be careful. Be careful with his arm. Lisha. ลูกลูกชายเก่งมากค่ะ ไม่ร้องเลยค่ะ <laughs> เขาอยากขึ้น You have fun?
You went in a race car today.
ลูกชายลงจากรถเดินแบบเซเซแบบงงๆค่ะท่านผู้ชม
Hi. You're doing great. Lisha, you okay? ลูกชาย <laughs> Good.
He's like, ah,
Bad or good? You like it? Thumb up if you like it. Thumb up.
Fun.
<laughs> สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone, welcome to เมียฝรั่ง Tukta Life in USA นะคะ ก็วันนี้ก็มาทะเลนะคะ พาชมวิวสวยๆนะคะ You okay, Lisha?
ฮะ Oh my goodness. นกเยอะมาก ๆ เลยค่ะ
Icicle.
Crazy. But uh, crazy. Look, you guys. Look, guys. Really?
Give one to Elisha. <laughs> Watch, watch, Elisha. They're coming. They're coming. Ah! Hey! Stand. <laughs> Take it. ดูไปดูมาก็น่ากลัวนะคะเนี่ยไม่อ้าวเอาไปเอาไปเด้การวัน Good job. อ้าวอ้าว one more. อ้าว They got it. Yeah. You're so handsome, baby boy. Oh, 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 oh. What's that? Ah, it's not. Ah, it's ah, right there. It's over here.
ไลชา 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 Good boy.
Let, let them go. Okay, you ready? Watch. Go. Go under. He's going under. More. There they go. There they go. They're going under. Going under. Oh no. Look, he caught it. He's gonna go under. There he goes. You see him?
ว้าว
Okay, yeah, now you can get him. It's okay, I got you. Catch him, catch him. Catch him.
ว้าว Hi. เย้ ม่วนม่วนลูกไส้ข่อยก็ได้ ระวังลูกระวัง Woo! Why? You thumb up, put thumb up. Sienna.
Eighty-three, eighty-two.
Christiana.
Forty years ago. Oh, I'm old as dirt. You can use your outside voice.
Yes, yeah. Yeah. Mm. Good boy.
อะใครเอ่ยดูดูดูนี่ใคร นี่ใครเอ่ยไอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่อะใจใหญ่ใหญ่
No. Oh.
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
What cup?
วัดครับก็วัดครับไงลูกก็วัดครับ ก็คือ <laughs> พากันไปเที่ยวทะเลนะคะ ก็คือไหม้กันทั้งครอบครัวเลยนะคะอะจริงจริงจริงอะจริงจริงจริง
No.
ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone welcome to เมียฝรั่ง Tukta Life in USA เนาะค่ะ เป็นจังไดค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสำบายดีบ่ค่ะ Tukta หวังว่า เอฟ ซี ก็คงสิสำบายดีเนาะค่ะรักษาสุขภาพด้วยค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ Tukta ขออวยพรให้อ่า เอฟ ซี ของ Tukta ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญลำลำรวยๆมีร่างกายสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะเด้อก็อ่าคลิปวิดีโอนี้บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ เพียงแต่ว่า Tukta เอามาแบบว่าเฮ็ดเป็นคลิปวิดีโออ่าความทรงจำอันน่ารัก แบบว่าอัน happy ของ Tukta นะเนาะค่ะเนาะก็คือมาเฮ็ดคลิปวิดีโอขอบคุณสามีนำเนาะค่ะ ก็คือเขาเฮ็ดดีเฮาก็ต้องขอบคุณแล้ว Tukta ก็อ่าได้บอกลูกบอกเต้าขอบคุณอ่าคุณสามีนำเด้อค่ะที่เขาพาไปเที่ยวเนาะค่ะ ถึงมันสิเป็นการที่แบบว่าระยะเวลาที่สั้นที่ได้เห็นอ่าสามี Tukta เล่นกับลูกจังซั่นจังซี่ แต่ว่ามันก็เป็นความสุขเป็นความทรงจำที่ดีเนาะค่ะ Tukta ก็เลยอ่าอยากเอามาแชร์กับท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ก็ถ้าครอบครัวใดที่แบบว่าอบอุ่นอยู่แล้ว Tukta ก็ดีใจนำเด้อค่ะ ถ้าครอบครัวใดที่บ่มีปัญหาคือครอบครัว Tukta เนาะค่ะ ครอบครัว Tukta เนี่ยมีปัญหาหลายเนาะค่ะเนาะอ่ากับพยายาม Tukta กับพยายามเปลี่ยนแปลงเจ้าของปรับปรุงให้เขากับสามีเนาะค่ะกะสามีเขาก็บอกว่าเขาก็พยายามปรับปรุงอยู่ แต่ว่ามันก็เมื่อยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเนี่ยค่ะ ช่วงไปเวเคชั่นเนี่ยอย่างหน่อย เขาก็ยังพยายามอยู่เนาะค่ะเนาะก็เป็นแบบว่าความสำเร็จของ Tukta อีกขั้นหนึ่งที่พยายามแบบว่าอ่าเคี่ยวเข็นลาวแบบถึงสิเมื่อยล้าแต่ว่าอ่าอย่างหน่อยเราก็ยังยอม spend time กับครอบครัวอยู่ประมาณนี้ ซึ่งภาพเราเนี่ยมันบ่ค่อยมีเนาะค่ะเนาะบ่ค่อยมี Tukta เลยอยากอ่าเก็บเกี่ยวไว้หมายถึงว่าอยากเก็บไว้แล้วก็อยากหยุดเวลาอยากหยุดหน้าที่ไว้ตรงนั้นค่ะบอกง่ายว่าอยากหยุดเวลาไว้ตรงนั้น อยากหยุดเวลาไว้เพื่อเด็กๆ เพื่อลูกๆของตัวเองนะคะ เพราะว่า Tukta เห็นเขามีความสุขมากๆค่ะ Tukta ก็เลยมาทำคลิปวิดีโอขอบคุณสามีนะคะเนาะค่ะ เรา Tukta ก็หวังว่าต่อๆไปเราก็คงสิเฮ็ดให้ดีกว่านี้ดีขึ้นกว่านี้แล้ว Tukta ก็สิพยายามปรับตัวเป็นคุณแม่ที่ดีเป็นภรรยาที่ดีเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบอกเลิกกับลาวหลายครั้งแล้ว แต่ว่าบ่ได้ผล คือลาวบอกตรงๆว่าลาวบ่ยอมเลิกเนาะค่ะเนาะ Tukta เลยต้องทนพยายามต่อไปกับลาวก็อย่างแล้วก็ทุกอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ Tukta ก็ขออ่าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจ Tukta จังได๋ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Tukta นำเด้อค่ะ Tukta ซึ้งอีหลีค่ะ แบบว่า เอฟ ซี เขียนมาแต่ละคนเนี่ยเพิ่นเขียนมาให้กำลังใจ Tukta เราเขียนมาให้คำแนะนำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะอ่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่า Tukta มีโอกาส Tukta ก็สิอ่าเฮ็ดคลิปอ่าที่แบบว่า เอฟ ซี เขียนมาเนาะค่ะเนาะเอามาแบบว่าแชร์กับท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามีหลายๆมีหลายๆแบบว่ามีหลายๆอ่าคอมเมนต์ที่ เอฟ ซี เพิ่นเขียนมาแล้วก็โดนใจหรือว่าถูกใจ Tukta นะคะเฮ็ดให้ Tukta แบบซึ้งเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวจังใดมารอรับชมคลิปวิดีโอนำกันอ่าคลิปวิดีโอหน้านำกันได้เลยค่ะว่า Tukta สิเอาเรื่องราวอีหยังมานำเสนอกะอย่าฟ้าวถิ่มอย่าฟ้าวป๋าอย่าลืมกันเด้อค่ะเด้อฝากครอบครัวน้อยๆของ Tukta ไว้นำอ้อมอ้อมอกอ้อมใจของ เอฟ ซี ในเด้อค่ะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ